วันนี้เราจะมาสอนเรื่อง box plot นะคะ
เริ่มจากข้อแรกนะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือหาตำแหน่งค่ะ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม แล้วเราก็หา ตำแหน่ง คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม นะคะ หาได้จาก คิว หนึ่ง ก็เป็น หนึ่ง ส่วน สี่ คูณด้วย n บวก หนึ่ง n บวก หนึ่ง เราก็นับค่ะ เรามี n เท่าเท่าไหร่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เรามี n เท่ากับ สิบห้า ค่ะ เราก็ เอามาแทนเลยค่ะ ก็เป็น หนึ่ง ส่วน สี่ คูณด้วย สิบห้า บวก หนึ่ง เราก็จะได้เท่ากับ สี่ ค่ะ เราก็ไปดูค่ะ ตำแหน่งที่ สี่ มีค่าข้อมูลเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ค่ะ ต่อไปเราหา คิว สอง ค่ะ คิว สอง หาได้จาก สอง ส่วน สี่ คูณด้วย n บวก หนึ่ง สอง ส่วน สี่ คูณด้วย สิบห้า บวก หนึ่ง คูณเสร็จแล้วเราจะได้ แปด ค่ะ เราก็ไปดูค่ะว่าค่าที่ แปด มีค่าเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ค่ะ ต่อไปเราก็หา คิว สาม ค่ะ คิว สาม หาได้จาก สาม ส่วน สี่ คูณด้วย n บวก หนึ่ง ก็ได้เป็น สาม ส่วน สี่ คูณด้วย สิบห้า บวก หนึ่ง สิบห้า บวก หนึ่ง ก็เท่ากับเหลือตัดไปเหลือ สิบสอง ค่ะ เราก็ไปดูว่า ตำแหน่งที่ สิบสอง มีค่าเท่าไหร่ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ต่อไปเราจะหาค่านอกเกณฑ์นะคะ มันจะแบ่งเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา อันดับแรกเราก็หาค่านอกเกณฑ์ฝั่งซ้ายก่อนค่ะ ค่านอกเกณฑ์ ซ้าย หาได้จาก คิว หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า วงเล็บ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง เสร็จแล้วเราก็แทนเลยค่ะ คิว หนึ่ง เท่าไหร่ คิว หนึ่ง ก็คืออันนี้ เราเอาค่าตัวนี้มาแทนนะคะ คิว หนึ่ง ก็คือ สี่สิบสาม ลบด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วย ห้าสิบสอง ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ค่าที่ได้ก็คือ หนึ่งสองเก้าจุดห้า ค่ะ ต่อไปเราก็หาค่านอกเกณฑ์ด้านขวาค่ะ หาได้จาก หา ค่า นอก เกณฑ์ ขวา หาได้จาก คิว สาม บวก หนึ่งจุดห้า คูณด้วยวงเล็บ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ค่ะ เสร็จแล้วก็แทนเลยค่ะ ก็เป็น หนึ่งห้าสอง บวกด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วย หนึ่งห้าสอง ลบ สี่ สาม ค่าที่ได้ก็คือ หนึ่งหกห้าจุดห้า ค่ะ ต่อไปเราจะมาวาดรูปกันนะคะ ก็ตีเส้นเลยค่ะ เราก็จะมี คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม แล้วก็จะเป็นค่านอกเกณฑ์ด้านซ้าย แล้วก็ค่านอกเกณฑ์ด้านขวา คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง เท่ากับ สี่ สาม คิว สอง เท่ากับ หนึ่ง สี่ หก คิว สาม เท่ากับ หนึ่ง ห้า สอง ต่อไปเราจะมาดูวิธีการวาดค่านอกเกณฑ์ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ อันดับแรกเราดูด้านซ้ายค่ะ ด้านซ้ายที่เราได้ก็คือ หนึ่งสองเก้าจุดห้า เราก็มาดูเทียบด้านบนค่ะ หนึ่งสองเก้าจุดห้า ค่ะ มันนอกเกณฑ์ไปแล้ว มันนอกเกณฑ์ฝั่งซ้ายไปแล้ว ดังนั้นเราก็ต้องเริ่มที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ ตัวนี้ก็เลยเป็น หนึ่งสี่ศูนย์ ต่อไปด้านขวา ด้านขวาเป็น หนึ่งหกห้าจุดห้า ที่เรามีก็คือ หนึ่งหกศูนย์ แสดงว่าตรงนี้มันมากกว่า มันก็นอกเกณฑ์ของ หนึ่งร้อยหกสิบ ไปแล้วค่ะ ดังนั้นเราก็เขียนตรงนี้ว่า หนึ่งหกศูนย์ แล้วเราก็
วาดรูปเลยค่ะ คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ค่านอกเกณฑ์ซ้าย แล้วก็ค่านอกเกณฑ์ขวา เสร็จแล้วค่ะหนึ่งข้อ
ต่อไปจะเป็นข้อสองนะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือหาตำแหน่งของข้อมูลค่ะ หาของ คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม ค่ะ ก็เป็น คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม ค่ะ เริ่มจาก คิว หนึ่ง หาได้จาก หนึ่ง ส่วน สี่ คูณด้วย n บวก หนึ่ง เราก็ไปดูค่ะว่า n เรามีกี่ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด n เรามี ยี่สิบเจ็ด ตัวนะคะ อันนี้คือ n ก็เป็น หนึ่ง ส่วน สี่ คูณด้วย ยี่สิบเจ็ด บวก หนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบแปด ค่ะ ตัดมาแล้วจะเหลือ เจ็ด ค่ะ พอเราได้ เจ็ด แล้วเราก็ไปดูค่าของตำแหน่งที่ เจ็ด ก็นับไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือ หกสิบหก ค่ะ ต่อไปเราก็หา คิว สอง เลยค่ะ คิว สอง หาได้จาก สอง ส่วน สี่ คูณด้วย n บวก หนึ่ง ก็เป็น สอง ส่วน สี่ คูณด้วย ยี่สิบเจ็ด บวก หนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบแปด ค่ะ ตัดแล้วจะเหลือ สิบสี่ ค่ะ แล้วก็ไปดูค่ะว่าค่าค่าของข้อมูลตำแหน่งที่ สิบสี่ คือเท่าไหร่ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็คือ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ต่อไป คิว สาม ค่ะ หาได้จาก สาม ส่วน สี่ คูณด้วย n บวก หนึ่ง ก็กลายเป็น สาม ส่วน สี่ คูณด้วย ยี่สิบแปด ค่ะ เราก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ค่าของข้อมูลตำแหน่งที่ ยี่สิบเอ็ด ก็นับไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็คือ แปดสิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปเราหาค่านอกเกณฑ์ด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ เริ่มจากด้านขวาก่อนค่ะ ค่านอกเกณฑ์ ฝั่งขวา หาได้จาก คิว สาม บวกด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วย คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ค่ะ ก็จะได้เป็น คิว สาม เท่ากับ แปดสิบเอ็ด บวก หนึ่งจุดห้า คูณด้วย แปดสิบเอ็ด ลบ หกสิบหก ค่าที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยสามจุดห้า ค่ะ ต่อไปหานอกเกณฑ์ฝั่งซ้ายค่ะ หาได้จาก คิว หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า แล้วก็วงเล็บ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ คิว หนึ่ง เท่ากับ หกสิบหก ลบ หนึ่งจุดห้า คูณด้วย แปดสิบเอ็ด ลบ หกสิบหก ค่าที่ได้ก็คือ สี่สิบสามจุดห้า ค่ะ สิ่งที่เราได้ก็คือค่านอกเกณฑ์ขวาก็คือ หนึ่งร้อยสามจุดห้า ค่านอกเกณฑ์ซ้ายก็คือ สี่สิบสามจุดห้า ค่ะ ต่อไปเราจะวาดรูปกันนะคะ วาดรูปเลยโอเคค่ะ แล้วก็จะมี คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม เราไปดูค่านอกเกณฑ์ซ้ายค่ะ สี่สิบสามจุดห้า สี่สิบสามจุดห้า แต่ตรงนี้มันเริ่มที่ ห้าสิบเก้า แสดงว่ามันนอกเกณฑ์ของฝั่งซ้ายไปแล้ว สิ่งที่เราจะเขียนก็คือ ห้าสิบเก้า ค่ะ ค่านอกเกณฑ์ซ้ายก็คือ ห้าสิบเก้า ต่อไปดูค่านอกเกณฑ์ขวาค่ะ ค่านอกเกณฑ์ขวาที่เราได้ก็คือ หนึ่งร้อยสามจุดห้า แต่เราสิ้นสุดที่ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสามจุดห้า คือนอกเกณฑ์ของฝั่งขวาไปแล้วค่ะ ตรงนี้เราก็เลยเขียนที่ หนึ่งร้อย เราก็เลยเขียนที่ เก้าสิบเก้า ค่ะ แล้วก็มาเขียนได้เลย ตัวนี้จะเป็น คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม ค่านอกเกณฑ์ซ้าย ซ้ายของเราก็คือ ห้าสิบเก้า ค่านอกเกณฑ์ขวาของเราก็คือ เก้าสิบเก้า
นั่นเอง ต่อไปเราก็ขีดขึ้นไปเลยค่ะ ชึบ อันนี้ก็คือ คิว หนึ่ง ก็คือ หกสิบหก คิว สอง ก็คือ เจ็ดสิบสอง คิว สาม ก็คือ แปดสิบเอ็ด แล้วเราก็ขีดตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้ก็คือ ห้าสิบเก้า ส่วนตัวนี้ก็คือ เก้าสิบเก้า เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปจะเป็นข้อสามแล้วนะคะ อันดับแรกที่ต้องทำก็คือ หาตำแหน่งค่ะ ของ คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม ค่ะ คิว หนึ่ง หาได้จาก หนึ่งส่วนสี่ คูณด้วย n บวกหนึ่ง ไปนับค่ะว่า n มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด n มี สามสิบเอ็ด นะคะ ก็เราก็เขียนไว้ว่า อันนี้ก็คือ n เสร็จแล้ว สามสิบเอ็ด บวก หนึ่ง ก็เป็น สามสิบสอง ก็เลยเป็น หนึ่งส่วนสี่ คูณ สามสิบสอง ได้เท่ากับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ แปด สามสิบสอง ค่ะ ก็ได้เป็น แปด แล้วก็ไปดูว่าค่าของตำแหน่งที่ แปด มีค่าเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือ เจ็ดสิบ ค่ะ ต่อไป คิว สอง เท่ากับ หนึ่ง สอง ส่วนสี่ คูณด้วย n บวก หนึ่ง ก็ได้เท่ากับ สอง ส่วนสี่ คูณด้วย สามสิบสอง เท่ากับ แปด สี่ แปด แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก ค่ะ ต่อไป คิว สาม หาได้จาก สาม ส่วนสี่ คูณด้วย n บวก หนึ่ง ก็เท่ากับ สาม ส่วนสี่ คูณด้วย สามสิบสอง ค่ะ สี่ แปด สามสิบสอง แปด หนึ่ง แปด แปด สาม สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ต่อไปไปดูค่าของตำแหน่งที่ สิบหก ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็คือ เจ็ดสิบแปด ค่ะ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็คือ แปดสิบสอง ค่ะ ต่อไปก็หาค่านอกเกณฑ์ด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ ค่านอกเกณฑ์ขวาค่ะ หาได้จาก คิว สาม บวกด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วย คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ค่ะ ก็ได้เป็น คิว สาม ก็คือ แปดสิบสอง บวกด้วย หนึ่งจุดห้า ก็คูณด้วย แปดสิบสอง ลบ เจ็ดสิบ ค่ะ ค่าที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อย ค่ะ ต่อไปหาค่านอกเกณฑ์ด้านซ้ายนะคะ ค่า นอกเกณฑ์ซ้าย หาได้จาก คิว หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า คูณด้วย คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ค่ะ ก็จะได้เป็น คิว หนึ่ง ก็คือ เจ็ดสิบ ลบ หนึ่งจุดห้า คูณด้วย แปดสิบสอง ลบ เจ็ดสิบ เสร็จแล้วเราจะได้ ห้าสิบสอง ค่ะ ต่อไปวาดรูปเลยค่ะ จะมี คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม ค่ะ ต่อไปไปดูค่านอกเกณฑ์ค่ะ ค่านอกเกณฑ์ซ้ายของเราคือ ห้าสิบสอง นี่ค่ะ พอมาเทียบแล้ว เรามีค่า ห้าสิบสอง ค่ะ แสดงว่าค่านอกเกณฑ์ซ้ายเราก็คือตรงนี้ค่ะ ต่อไป หาค่านอกเกณฑ์ขวา หนึ่งร้อย มันสิ้นสุดที่ เก้าสิบแปด แสดงว่า หนึ่งร้อย ของเราเลยค่านอกเกณฑ์ด้านขวาไปแล้ว ดังนั้นเราจึงเขียน เก้าสิบแปด ค่ะ ก็เป็นค่านอกเกณฑ์ซ้าย ค่านอกเกณฑ์ขวา อันนี้จะเป็น คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ค่านอกเกณฑ์ขวาก็คือ ห้าสิบสอง ค่านอกเกณฑ์ซ้ายก็คือ เก้าสิบแปด ค่ะ
แล้วเราก็ลากขึ้นไปเลยค่ะ คิว หนึ่ง ได้เท่ากับ เจ็ดสิบ คิว สอง เจ็ดสิบแปด คิว สาม ก็ แปดสิบสอง ค่ะ แสดงว่าค่านอกเกณฑ์ฝั่งนี้ก็คือ ห้าสิบสอง ฝั่งนี้ก็คือ เก้าสิบแปด เสร็จแล้วค่ะ ข้อสาม
ต่อไปข้อสี่แล้วนะคะ แต่ว่าข้อสี่แบบนี้มันจะไม่เหมือนข้ออื่นค่ะ อันดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือหาความถี่สะสมค่ะ ความถี่สะสม ก็เป็น สอง ห้า เก้า สิบเอ็ด สิบสี่ สิบหก สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า ค่ะ มี n ทั้งหมด สิบเก้า ตัว ต่อไปที่เราจะต้องทำเหมือนเดิมก็คือ หาตำแหน่งค่ะ ของ คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม ค่ะ คิว หนึ่ง หาได้จาก หนึ่งส่วนสี่ คูณด้วย n บวกหนึ่ง n บวกหนึ่ง n ของเรา สิบเก้า บวกหนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบ หนึ่งส่วนสี่ คูณ ยี่สิบ ตัดไปแล้วก็จะเหลือ ห้า ต่อไป คิว สอง เท่ากับ สองส่วนสี่ คูณด้วย n บวกหนึ่ง ก็เท่ากับ สองส่วนสี่ คูณ ยี่สิบ ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ สิบ ค่ะ ต่อไป คิว สาม เท่ากับ สามส่วนสี่ คูณด้วย n บวกหนึ่ง คูณเสร็จแล้วก็จะได้ เป็น สามส่วนสี่ คูณด้วย ยี่สิบ ตัดเสร็จแล้วก็จะเหลือ สิบห้า นั่นเอง ต่อไปเราไปดู คิว หนึ่ง นะคะ เราจะมาดูช่องระหว่างตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์ถึงสอง อันนี้ก็จะเป็น สามถึงห้า อันนี้ก็จะเป็น หกถึงเก้า อันนี้จะเป็น สิบถึงสิบเอ็ด อันนี้จะเป็น สิบสองถึงสิบสี่ อันนี้จะเป็น สิบห้าถึงสิบหก อันนี้จะเป็น สิบเจ็ดถึงสิบแปด อันนี้ก็จะเป็น สิบเก้า นั่นเอง ต่อไป ค่าที่ห้าอยู่ในช่วงตรงนี้ค่ะ สิ่งที่ได้ก็คือ สิบสอง ก็คือตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ ก็เขียน สิบสอง ไปเลย ต่อไป ตำแหน่งที่สิบ อยู่ตรงนี้ค่ะ ตำแหน่งก็คือระหว่าง สิบ ถึง สิบเอ็ด ตำแหน่งที่สิบ อยู่ช่วงนี้ค่ะ ค่าที่ได้ก็คือ สิบเก้า ต่อไปตำแหน่งที่ สิบห้า สิบห้า อยู่ตรงนี้ค่ะ ช่วงระหว่าง สิบห้า ถึง สิบหก สิ่งที่ได้ก็คือ ยี่สิบหก นั่นเอง ต่อไปเราได้ตำแหน่งแล้ว ที่เราจะต้องทำเหมือนเดิมก็คือ หาค่านอกเกณฑ์ค่ะ ค่านอกเกณฑ์ เอาฝั่งซ้ายก่อนละกันค่ะ ก็เป็น คิว หนึ่ง ลบด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วย คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ คิว หนึ่ง ก็คือ สิบสอง ลบด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วย ยี่สิบหก ลบ สิบสอง คูณเสร็จแล้วจะได้ลบเก้าค่ะ ต่อไปหาค่านอกเกณฑ์ขวาค่ะ ก็จะหาได้จาก คิว สาม บวกด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วย คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง คิว สาม ก็คือ ยี่สิบหก บวกด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วย ยี่สิบหก ลบ ยี่สิบเอ็ด เสร็จแล้วเราจะได้ สี่สิบเจ็ด นั่นเอง โอเคค่ะ มาวาดรูปกัน ก็จะเป็นขีดหนึ่งเส้น ชุบ ขีด ขีด จะมี คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม ต่อไปเราไปเทียบค่านอกเกณฑ์ด้านซ้ายค่ะ ลบเก้า ที่เรามีก็คือ สิบ แสดงว่าลบเก้าเลยค่ะ เลยค่านอกเกณฑ์ไปแล้วค่ะ ลบเก้าอยู่ตรงนี้ สิบ อยู่ตรงนี้ แสดงว่าเราต้องเขียนค่านอกเกณฑ์ซ้ายก็คือ สิบ ค่ะ ต่อไปค่านอกเกณฑ์ขวา สี่สิบเจ็ด ของเราสิ้นสุดที่ สามสิบห้า แสดงว่า สามสิบห้า นะคะ ขอโทษทีค่ะ ของเราจะสิ้นสุดที่ สามสิบห้า แสดงว่า สี่สิบเจ็ด เลยค่านอกเกณฑ์ของฝั่งขวาไปแล้ว เพราะ สี่สิบเจ็ด เลยไปตรงนี้ แต่ สามสิบห้า อยู่ตรงนี้ค่ะ ดังนั้นเราเลยเขียนว่า สามสิบห้า ตรงนี้ก็จะเป็น คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ลากลงไปเลยค่ะ
ชึบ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 ขีดเลยชึบก็จะเป็น คิว หนึ่ง ก็คือ สิบสอง คิว สอง ก็คือ สิบ สิบเก้า คิว สาม ก็คือ ยี่สิบหก ค่ะ ต่อไปยังไม่เสร็จค่ะ ลากไปอีกชึบ ค่านอกเกณฑ์ซ้ายคือสิบค่านอกเกณฑ์ขวาก็คือสามสิบห้าเสร็จแล้วค่ะข้อสี่
ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วค่ะ อันดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือหาตำแหน่งค่ะ หาตำแหน่ง ของ คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม คิว หนึ่ง หาได้จาก หนึ่งส่วนสี่ คูณด้วย n บวกหนึ่ง เราไปนับ n กันก่อนนะคะ n เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม n ก็คือ ยี่สิบสาม ค่ะ ก็เป็น หนึ่งส่วนสี่ คูณด้วย ยี่สิบสาม บวกหนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบสี่ ตัดกันแล้วก็จะเป็น หก ค่ะ ต่อไป คิว สอง หาได้จาก สองส่วนสี่ คูณด้วย n บวกหนึ่ง สองส่วนสี่ คูณด้วย ยี่สิบสี่ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ หก สอง สิบสอง ต่อไป คิว สาม ค่ะ หาได้จาก สามส่วนสี่ คูณด้วย n บวกหนึ่ง ก็เป็น สามส่วนสี่ คูณด้วย ยี่สิบสาม บวกหนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบสี่ ตัดกัน สี่ หก ยี่สิบสี่ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด เสร็จแล้วเราได้ตำแหน่งแล้วเราก็ไปดูค่าของตำแหน่งนั้นค่ะ ค่าของที่หก ที่สิบสอง แล้วก็ที่สิบแปด ที่หกก็คือ ห้า ห้าสิบสอง จะเป็นหนึ่ง ห้าสิบสี่ จะเป็นสอง แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้จะเป็น หกสิบหก นะคะ หกแล้วค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เจ็ดสิบสาม ค่ะ สองแล้ว สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็คือ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง ต่อไปทำ ต่อไปก็คือหาค่านอกเกณฑ์ซ้ายและขวาค่ะ หาฝั่งซ้ายก่อนละกัน หาค่านอกเกณฑ์ซ้าย หาได้จาก คิว หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า คูณด้วย คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ก็จะเป็น คิว หนึ่ง ก็คือ หกสิบหก ลบ หนึ่งจุดห้า คูณด้วย เจ็ดสิบห้า ลบ หกสิบหก ก็จะได้เป็น ห้าสิบสองจุดห้า ต่อไปค่านอกเกณฑ์ขวา หาได้จาก คิว สาม บวกด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วย คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ก็จะได้เป็น คิว สาม ก็คือ นี่ค่าตรงนี้นะคะ เจ็ดสิบห้า บวก หนึ่งจุดห้า คูณด้วย เจ็ดสิบห้า ลบ หกสิบหก ค่าที่ได้ก็จะเป็น แปดสิบแปดจุดห้า วาดรูปนะคะ ชึบ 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 อันดับแรกจะเป็น คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ต่อไปไปดูค่านอกเกณฑ์ค่ะ ค่านอกเกณฑ์ซ้ายเราได้ ห้าสิบสองจุดห้า แล้วก็ไปดูในนี้ค่ะ ในนี้จะเป็น ห้าสิบสอง แล้วก็ ห้าสิบสี่ นะคะ แสดงว่า ห้าสิบสองจุดห้า จะอยู่ระหว่าง ห้าสิบสอง และ ห้าสิบสี่ ค่ะ เรามาดูนะคะ ก็ได้เป็น ห้าสิบสอง กับ ห้าสิบสี่ นะคะ ห้าสิบสองจุดห้า อยู่ระหว่างตรงนี้ค่ะ แสดงว่า ห้าสิบสอง เลยค่านอกเกณฑ์ไปแล้ว เพราะเราได้ ห้าสิบสองจุดห้า แสดงว่าสิ่งที่เราจะต้องเขียนก็คือค่าด้านหลังค่ะ ก็คือ ห้าสิบสี่ แสดงว่าค่านอกเกณฑ์ด้านซ้ายก็คือ ห้าสิบสี่ ต่อไปด้านขวาค่ะ แปดสิบแปดจุดห้า ค่าที่เรามีก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด แสดงว่า แปดสิบแปดจุดห้า เลยค่านอกเกณฑ์ของเราไปแล้ว แสดงว่าเราต้องเขียน เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเอง
ต่อไปลากขึ้นไปเลย แล้วก็ขีดเลย ถึงจะเป็น คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ขีดไปเลย ชึบ ชึบ คิว หนึ่ง เท่ากับ หกสิบหก คิว สอง ก็คือ เจ็ดสิบสาม คิว สาม ก็คือ เจ็ดสิบห้า ค่านอกเกณฑ์ก็คือ ห้าสิบสี่ กับ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เสร็จแล้วทั้งหมด ห้า ข้อ